สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม cast ตัวแคสเกม Roblox All Star Tower Defense อีกเช่นเคยผมนะ ครั้งนี้ก็มาต่อกันเลยครั้งนี้ผมจะมาให้ทุกท่านเห็นว่าผมเล่นไปถึงไหนแล้วผมนะ ผมได้ตัวละครที่ผมได้ยินชื่อมาเยอะครับผมนะ ผมได้มาแล้วนั่นก็คือตัวละครอะไร มันคือ Toga นั่นเองครับผมนะ ผมเปิดได้แล้วไว้ summon ก็ thank you ทุกท่านที่ recommend มาผมนะ บอกว่าเธอเก่งอย่างงู้นอย่างนี้ผมก็เลยหามาจนได้ผมนะ ผมไปลองใช้คุณเธอมาแล้ว คุณเธอก็รัวแล้วก็เร็วจริง แต่คุณเธอมีจุดอ่อนค่อนข้างจะเยอะมากผมนะ ในความคิดเห็นผมนะหลังจากที่ใช้ ผมยังคงชอบริวโกะที่สุดเหมือนเดิมนะ เออ เพราะว่าคุณเธอตีหมู่แล้วก็ทำให้กด wave ได้ไว คือ Toga ตีเร็วแรงก็จริง แต่ว่าผมไม่สามารถกด wave ได้รัวๆเลยคุณเธอจะตีไม่ทัน แต่กับริวโกะนี่ผมกด wave รัวๆได้สบายผมนะ ดังนั้นริวโกะนี่ยังเป็นสุดยอดของผมที่สุดอยู่ คือมันเป็นตัวที่เคลียร์ wave ได้ดีที่สุดแล้วผมว่าตอนที่ผมมีตอนนี้นะ เออ แต่ว่า Toga จะเหมาะตอนที่บอสออกมาแล้วเราจะฆ่าบอสเว้ย เพราะว่าคุณเธอ damage ดีมาก แต่ว่าจุดอ่อนสูงสุดของ Toga ที่ผมลองใช้ก็คือระยะการโจมตีเธอสั้นไปมาก คือเธอจะได้โจมตีแค่นิดเดียวแล้วก็ศัตรูก็เดินผ่านไปแล้วอ่ะ เออ คือคุณเธอตีเร็วรัวโคตรๆที่สุดเลยมั้งก็จริงแหละ แต่ว่าคือมันไม่ได้นานไง เพราะว่าคุณเธอตีระยะสั้นเกินไปเนี่ย เนี่ยคุณเธอตีขอบเขตแค่เนี้ยศัตรูเดินผ่านนี่ก็หมดแล้ว คือมันค่อนข้างจะแคบนะระยะโจมตีเธอมันสั้นไปหน่อย ผมไม่ค่อยชอบระยะโจมตีของ Toga เท่าไหร่ แต่ลองดูแล้วคุณเธอก็เก่งจริงแหละ เออ ก็ไว้ฆ่าบอสฆ่าอะไรได้ผมว่า แต่ส่วนตัวผมก็ยังชอบริวโกะที่สุดอยู่ดีตอนนี้ ไอ้การตีเป็นวงกว้างนี่ยังไงก็สบายผมกด wave ได้เลยเหรอวะเออ แต่ Toga ที่ท่านบอกว่าเทพอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็เห็นถึงความเทพมาแล้วผมนะก็โอเค ผมยังมีโงกุลสามอยู่นะ <laughs> ไปลองมาแล้วเหมือนกันโงกุลสามผมว่าริวโกะดีกว่า <laughs> ผมเรียกว่าริวโกะดีกว่าอ่าโงกุลเซย่าสามเนี่ยคิดดูเลยกัน คือโงกุลเซย่าสามเวลาอัปเกรดสูงสุดมันจะโจมตีเป็นวงกว้างใช่ไหมเอาจริงผมเดี๋ยวผมสร้างในรอบนี้เลยก็ได้ ตอนนี้ผมอยู่ในด่านโอโรจิมารุผมนะในด่านนารูโตะนะ ผมผ่านแล้วแต่ว่าจะมาเล่นให้ดูว่าผมผ่านยังไงผมนะมี step โอโรจิมารุนี่ก็ไม่ง่ายนะเล่นคนเดียวนี่คือแบบว่าผมต้องตามไปเก็บศพมันอยู่ เกือบแพ้เหมือนกันโอจิมารุคือแบบด่านมันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆผมนะผมว่าผมมีตัว meta โหดๆก็เยอะแต่ว่าก็ยังเกือบเอาชนะไม่ได้อันตรายเหมือนกัน อ่าโอเค เราจะสร้างโงกุลผมนะโงกุลเซียสามมันก็จะเป็นตัวที่อยู่ข้างบนนี้ อืม อยู่บนภูเขาอะไรงี้แล้วก็ยิงลงมาข้างล่างผมนะตอนแรกมันจะยิงแค่ตัวเดียวแต่พออัพไปสักพักจะเริ่มตีหมู่พอมันตีหมู่ปุ๊บผมว่ามันก็มีประโยชน์ดีใช้ได้อยู่ อืม ริวโกะนี่ใช้สักสองตัวที่ผมลองมานะในทุกๆด่านผมใช้ทั้งสองตัวอัปเกรดคุณเธอให้เต็มก็ก็อยู่แล้วตีหมู่ตีลูกน้องได้แทบจะทุกรอบ ดังนั้นไม่ต้องใส่เยอะริวโกะ ผมก็อาจจะใส่พวก Toga พวกอะไรเป็น damage ช่วยอะไรอย่างนี้เออ โอเคแต่ผมจะอัปเกรดริวโกะอีกรอบก่อนไม่ค่อยชัวร์ตอนนี้รู้สึกว่าอาจจะเอาไม่อยู่ต้องอัปเกรดเธออีกรอบโอเคเป็นพายุหมุนแล้วค่อยชัวร์ขึ้นหน่อย โงกุลนี่เดี๋ยวพอผมอัพริวโกะครบแล้วผมค่อยอัปเกรดมันก็แล้วกัน หรือจะอัพเลยเออรีบอัพไปให้มันตีหมู่เลยก็ได้ได้ช่วยได้เยอะอยู่อืมตอนนี้มันตีเดี่ยวช่วยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โงกุลระยะสามห้าดาวครับผมนะ ส่วนตัวแล้วผมเฉยๆนะ <laughs> ตอนแรกเห็นนึกว่าจะเก่งขนาดนั้นนะผมนะแต่ผมไปลองดูแล้วก็ก็เฉยๆนะ <laughs> ไม่ได้ขนาดนั้น แต่ก็ไม่เป็นไรแหละตัวมันไม่ใช่ว่าจะหายากอะไรแล้วมันก็ฟาร์มได้ผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมาก อ่าเนี่ยพอมันเป็นตีหมู่ปุ๊บก็จะสบายขึ้นนะผมเนี่ยเห็นไหมมันก็จะวาร์ปไปแล้วก็ปล่อยไซย่าอืมลงที่พื้นครับผมนะโดนเป็นหมู่ ถือว่าหรูดีอืมใช้ได้ ก็ไว้เท่านั้นก่อน ผมอาจจะใส่ ดี โอ ด้วยผมยังคิดว่า ดี โอ นี่เป็นตัวที่ดี ผมว่าอาจจะดีพอๆกับ Toga ด้วยซ้ำนะ ดี โอ ปามีดเนี่ย เพราะว่าระยะมันไกลกว่ามันจะตีได้เยอะกว่า Toga อีก แต่ Toga มันตีเร็วกว่าโดยรวมแล้วอาจจะพอๆกันอะไรแบบนี้ ไม่รู้ดิ Toga หลังจากที่ผมได้ลองผมรู้สึกไม่ค่อยชอบระยะระยะมันสั้นไปมันตีได้น้อยไป เออคือเจอศัตรูที่วิ่งเร็วเงี้ยมันวิ่งปุ๊บไปอย่างรวดเร็วนี่คือ Toga บางทีก็ตีไม่ทันนะ เออที่ท่านบอกว่าเทพมากๆผมมองว่าไม่ขนาดนั้น <laughs> หลังจากที่ใช้งานจริงอาจจะเป็นที่ผมก็ได้อาจจะยังใช้งานไม่ถูกอะไรแบบนี้ผมว่า Toga ไม่ได้เทพขนาดนั้น <laughs> ก็โอเคแหละเร็วแรงอะไรแต่ว่าถ้าเกิดเจอศัตรูที่แบบว่าวิ่งเร็วนี่ก็คือทำ damage แทบไม่ได้เหมือนกัน ดีโอเงี้ยระยะจะไกลกว่าเออ แต่มันก็แรงจริงผมก็จะวางไว้ตัวหนึ่งสำหรับ Toga นะก็วางไว้แค่ตัวหนึ่งพอ ตอนนี้โทโกะผมอยากได้โทโกะสองตัวอย่างน้อยสองตัวเพื่อความชัวร์ วางไว้ตรงไหนเออตรงนี้จะโดนข้างหลังมา ระยะจะเพิ่มขึ้นอยู่นี่เออได้อยู่ครับไป อย่างน้อยโทโกะสองตัวผมกด auto wave ได้ทุกครั้งครับผมเนี่ย จากนั้นก็ลุยกันยาวๆ อืม โทโกะ ไม่ได้โทโกะริวโกะทุย <laughs> ริวโกะสองตัวนี้ต้องเป็นหลักค้ำให้ผมเลยเอาไว้จัดการลูกน้องพวกบอสนี้ใช้ Toga โจมตี โงกุลไซยะสามก็ปล่อยมันทำของมันไป <laughs> ช่วยได้มากไม่มากก็ปล่อยมันทำไป <laughs> เห็นไหมตอนนี้ก็จะ wave สิบแล้วผมยังคุมได้สบายอยู่ ขอแค่มีริวโกะอัปเกรดสูงสุดสองตัวผมว่ายืนได้แล้ว พอสองตัวได้สูงสุดปุ๊บก็ค่อยไปจัดการเริ่มเตรียมตัวที่จะไว้ฆ่าบอส อาจจะต้องอัพ Toga ให้เต็มด้วย Toga อัปเกรดก็แพงด้วยนะ อัปเกรดครั้งสุดท้าย สองพันสามร้อย ใช้ตังค์โคตรเยอะ จริงทุกท่านก็บอกมาเหมือนกันว่าบูมาช่วยเพิ่มตังค์ได้แต่ผมไม่เคยเจอบูมาในกาชาเลยจริง พยายามหาหลายทีแล้วแต่ว่าไม่เคยโผล่มาให้ผมเปิดเลย คือคุณเธอโผล่มายากมาก แทบทุกตัวผมเห็นโผล่มาหมดแล้วนะในเกม ยกเว้นบูมาผมไม่เคยเห็นสักครั้งในชีวิตที่ที่เล่นมา ไม่รู้คุณเธอทำไมออกมายากขนาดนั้น เปิดไม่ได้ไม่ว่าไม่เคยออกมาให้เห็นหน้าเลย <laughs> บอกตามตรง อา Toga อัปเกรด ตอนนี้โทโกะเรียวโกะอืม Toga โททุยกูงงชื่อเจ้าไปทำไมมันเขียนว่าโทกิวะ เนี่ยเดี๋ยวผมเอาขึ้นไปข้างบน เนี่ย Toga มันเขียนว่าโทกิ ตอนแรกผมก็งงว่าผมเอามาถูกตัวไหม <laughs> ทำไม Toga มันชื่อโทกิ ริวโกะ เออ งงเลย อัลต้าโคคู อ๋อเขาเปลี่ยนชื่อเพื่อให้มันไม่เป๊ะเพื่อการลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยป่ะ เออผมเข้าใจแล้ว <laughs> พอเห็นโคคูปุ๊บ อ๋อ เข้าใจแล้ว อุลต้าโคคู ริวโกะนี่ก็คงจะไม่ใช่ชื่อจริงของเธอน่าจะเป็นเลียวโกะถ้าผมจำไม่ผิด เออ Toga ก็โทกิ โอเค เข้าใจแล้ว <laughs> ก็ว่าทำไมชื่อแปลกๆ ตอนนี้ wave สิบเอ็ดก็ยังคุมสบายอยู่ครับผมนะ ผมจะอัพโทกิ เรียกโทกิก็ได้มันไส้ <laughs> สองพันสามร้อย แต่ว่า สองพันสามร้อย นี่ค่อนข้างจะแพง นานด้วย คิดอยู่ว่าอัพโทกิตัวเดียวกับอัพดีโอสองตัวไหนคุ้มเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวผมบอกไปโทกิมันตีสั้นเกินอ่ะ มันแค่นี้เองระยะ พอไปด่านที่ตัววิ่งเร็วมันตีไม่ค่อยทันแล้วอ่ะ มันแรงไหมมันก็แรงเร็วไหมก็เร็ว แต่ว่าระยะมันสั้น พอระยะสั้นปุ๊บนี่ลำบากอยู่เหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรอัพไว้ตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะเอาดีโอมา ผมว่าดีโอก็ยังโอเค ดีโอเย่เห็นไหมระยะดีโอได้ขนาดนี้คือมันก็จะตีได้เรื่อยๆ ตีสองวิต่อครั้งก็ไม่น่าเกลียดอะไรด้วย ใช้ได้อยู่ เออพอได้สองตัวนี้โทกิโงกุลสยะสามผมก็จะเอามาอัพดีโอรัวๆกันแล้วกัน ลองดู เอาจริงแผนนี้นี่ไม่ใช่แผนที่ผมใช้ประจำตอนผมเล่นนะ ผมทำอย่างอื่น แต่อันนี้คือจะมาลองสดในคลิปเลยดูดิว่าแผนนี้จะ work ไหม ไม่เคยลองนะแผนนี้ <laughs> ปกติผมก็เลียวโกะเต็มสนามแค่นั้นแหละจบ <laughs> แต่ว่าแผนนี้ที่มีหลายๆตัวแบบนี้นี่จะดูว่าจะ work ไหม และดีโอก็แค่สามอัปเกรดด้วย ไม่ได้เยอะขนาดนั้น ระยะเนี่ยผมชอบตรงที่ระยะมันกว้างเนี่ยแหละ อืม มันตีได้ไกล มันทำ damage ได้เยอะจากที่ไกลๆ อ่า ตอนนี้ก็ wave สิบสามยังสบายอยู่ผมเนี่ย เห็นไหมพอมีริวโกะสองตัวก็คือไม่ต้องสนใจ wave เลยกดได้รัวๆนอกนั้นก็รีบเอาตังค์มาอัปเกรดอย่างไว ผมว่าดีโอสามตัวนี้ทำได้ดี อืม ดีโอมันถูกโดยอัปเกรดขั้นสุดท้ายพันสามโทกิมันสองพันสาม มันก็เยอะเกิน <laughs> ไม่รู้นะผมเฉยๆ <laughs> แต่ว่าอาจจะมีวิธีการใช้คุณเธอให้เทพกว่านี้ก็ได้ผมแค่อาจจะไม่รู้ เออถ้าเกิดทุกท่านมีเทคนิคการใช้โทกิที่ดีกว่านี้ก็บอกผมในกล่องคอมเมนต์แล้วกัน <laughs> ผมได้เรียนรู้ความเทพของคุณเธอ อืม โอ้โห ดูงงคนดูรู้ผมนะ ตอนนี้ยิงมั่วไปแล้วนะ ปุ้งปุ้งปุ้ง เออ เวลาลงผมชอบลงหลายๆตัว เพราะว่ามันแลดูหลากหลายดี ถ้าลงแค่ตัวเดียวในสนามจะแลดูน่าเบื่อ ถ้าเราลงหลายๆตัวมันจะแลดูเหมือนเป็นกองทัพ มันจะแลดูเท่ๆ มา ตอนนี้คือ damage เพียบผมเนี่ย แล้วดีโอเวลายิงแสงเลเซอร์นี่ปิ้ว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 เสียงเอฟเฟกต์นี่กระจุยกระจายจริง <laughs> ใช้ได้อยู่ วางอีกตัว วางตรงนี้ เดี๋ยวมันจะเดินมาทางนี้ วางดักตรงนี้ไว้น่าจะได้เปรียบกว่า โอเค wave สิบห้าแล้วเหรอ อ้าว เล่นเพลินไปหน่อยโทษ เริ่มจะคุม รู้สึกว่าริวโกะเริ่มจะคุมตัวหมูไม่ไหว ไม่ ก็พอได้แหละ ก็พอได้พอดีแหละ อืม ต้องมาดูว่าผมจะฆ่าบอสได้ไหม ฆ่าบอสได้ในทีเดียวที่มันเดินผ่านไหม หรือต้องขายตัวแล้วก็ตามไปตบซ้ำ เพราะหลังๆนี่บอสมันเลือดเยอะเกินนะผมเนี่ย เดินผ่านไปได้หลายทีเหมือนกัน จำได้ว่าครั้งแรกที่ผมผ่านด่านนี้ผมเกือบแพ้โอโรจิมารุเกือบเดินถึงด่าน แม่งถึงมาก ไม่รู้ว่าแผนนี้ทำได้ดีขึ้นไหม ถ้าแผนนี้ทำได้ดีขึ้นก็โอเคอยู่ เน้นดีโอผมนะ ปิ้ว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  บอสมาใช่ไหม มาแล้ว ผมอัพดีโอได้อันสุดท้ายพอดีเนาะ นี่ไงโอโรจิมารุมาแล้วผมนะ มาดูบอสของด่านนินจากัน ดีโอสี่ตัวโงกุลโงกุลยังอัพไม่เต็มเลยจะว่าไปลืมอัพเลยเนี่ยชิบหายแล้ว <laughs> ลืมอัพโงกุลต่อเลยเวรกรรม โงกุลจะช่วยอะไรไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่ มาลองดู เลือดมันห้าพันเจ็ดผมนะ แผนนี้จะ work ไหม ดีโอเริ่มยิง พอไปถึงโทกิก็น่าจะรัวขึ้น บอมริวโกะก็ตบ โอเค เห็นไหมเลือดลดโอเคได้ป่ะได้ป่ะ โอ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะ เออ แผนดีโอนี่ได้เยอะอยู่นะ โอ้ โอเค พวกนี้หยุดตีแล้วผมจะขายทิ้งแล้วไปดักหน้า โทกิจะมาอีกรอบด้วยกันนะโทกิอืมแล้วก็อัปเกรดรวมโทกิตี ใช้ได้ โอเค เสียดายอัพโงกุลไม่ทัน ผมหมดอัพดีโอลืมดูโทษ <laughs> เรียบร้อยผมนะได้ซาวนินจา เสียดายพวกตัวนารูโตะมันไม่ค่อยจะมีตัวเก่งๆให้ได้อัพเท่าไหร่ มันมีห้าดาวอยู่วันนารูโตะ มันจะมีนารูโตะห้าดาวแต่ผมยังหาไม่เจอแค่นี้ เออ โอเคผมนั่นคือการผ่านด่านโอโรจิมารุนารูโตะโดยใช้ทีมที่ผมมีตอนนี้ผมนะ แล้วไปดูกาชาหน่อยไหมว่าตอนนี้มีอะไรมั่งปึ๊บ หนวดขาว สองเปอร์เซ็นต์ เหรอไม่เอาอ่ะ <laughs> เอาจริงๆเทคนิคการเปิดกาชาผมตอนนี้คือผมไม่ได้จะเล็งตัวระดับห้าดาวเลยนะ ทุกครั้งที่ผมเปิดจะเล็งแค่สี่ไม่ก็สามดาว เพราะผมรู้ว่าแม่งไม่ออก <laughs> เออ คือบางคน mindset จะเปิดเอาแค่ตัวห้าดาว เวลาผมเปิดนะผมจะเปิดแค่สี่กับสามดาว แล้วก็เอามาฟาร์มเพื่ออัปเกรดเป็นห้าดาวเอา อย่างนั้นคิดว่าง่ายกว่า <laughs> เสียเวลานิดนึง แต่ผมว่ามันง่ายกว่ามาหวัง สองเปอร์เซ็นต์ เพราะกูไม่เคยได้เลย ลองสักรอบไหม เออ ลองสักสองรอบแล้วกันเผื่อฟุกได้หนวดขาว สองรอบนะ อืม คิดว่าคงไม่ได้ ได้ริวโกะเพิ่ม <laughs> ก็โอเค ผมว่าริวโกะเนี่ยเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดตั้งแต่เล่นมาแล้ว คุณเธอนี่ใช้ได้ดีอ่ะ ใช้ได้ทุกด่านเลย อีกอันนึง อ้าว ที่ไม่พอแล้ว เวรกรรมที่ผมเยอะไปหน่อย ย่อไปทุกท่านตอนนี้เห็นอะไรใน Inventory ผมไหม เห็นอะไรไหม เห็นโบรลี่ผมไหมผมนะ ผมมีโบรลี่สี่ดาวสามตัว ตอนนี้ถ้าเกิดว่าผมเก็บลูกน้องพวกนี้ครบผมจะได้ Legend โบโบลูโบลูไม่ใช่โบลี่ทุย จะได้โบลี่ห้าดาวทันที และตัวพวกนี้เก็บไม่ยากด้วยมันอยู่ที่ด่านแรกเว้ย เออ นี่คืออันที่ผมกำลังซุ่มเก็บอยู่ผมนะในอนาคตถ้าได้ให้ผมใช้โบลี่ห้าดาวอ่าแล้วก็ดีโอที่ผมได้มาตั้งนานแล้วผมก็เก็บมาอยู่นะ ทุกท่านบอกว่าของมันหายากใช่ไหม ผมเหลือแค่อันเดียวแล้วเว้ย ผมใช้เทคนิคการเปิดหา Gold Summon นั่นแหละ เวลาเห็นตัวที่ผมต้องการมาปุ๊บผมก็เปิดหา Gold Summon ผมได้มาเกือบครบแล้วขาดแค่นี้ตัวเดียวเว้ย ไอตัวนี้มันโผล่มาบ่อยอยู่แต่ผมเปิดไม่ได้ บางทีมันมาแล้วใช้โกจนหมดก็ยังเปิดไม่ได้ ตอนนี้แต่ผมเหลือแค่อันเดียว เดี๋ยวผมฟาร์มไปเรื่อยผมก็จะได้ ดีโอ ภาคสามมาในไม่ช้านี้ผมนะ มันชื่อ ซี โอ นะ ซี โอ บลันโด <laughs> โอเค เท่านั้นนะผมนะ ตอนนี้ที่ผมเล็งอยู่ นอกนั้นก็เป็นพวกตัวที่เก็บไว้เพื่อเปลี่ยนร่างทั้งนั้นเออจะว่าไปตัวเกินใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราฟรีให้โบลลี่รอ ในอนาคตถ้าผมนะ อันใกล้นี้ผมจะได้โบลลี่ไซยะสามแล้วก็ดีโอภาคสามแต่ละตัวที่ผมชอบทั้งนั้นด้วยแก้วเออผมซุ่มอยู่ผมนะ ซุ่มทำตัวที่ผมชอบอยู่ ถ้าได้สองตัวนั้นมานี่แบบโหจะหล่อมาก อ่ะ เปิดอีกอันหนึ่งพอนะ พอ ยับพอ โจนาธานโจสตาร์ ตัวนี้รู้สึกว่าจะไม่เก่งช่างมัน <laughs> โอเคผมนั่นนะคือทั้งหมดที่ผมทำได้นะตอนนี้แล้วก็ตัวละครที่ผมมีตอนนี้ผมนะ ใครชอบคลิปนี้รีบกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมตามผลงานที่ผมนะ ถ้าเกิดใครเล่น part ต่อไปไว้กดไลค์กันเยอะสวัสดีก็ขอลาไปก่อน goodbye and good night พิว